โอ้โห
เจ๊เกิดมาไหม
โอ้ยกอดหมอไหม
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ฮะ
ยายนั่งตรงนี้
นั่งตรงไหนโอ้ยอะไรดีดออกป้องมาหนึ่ง
ยายนั่งตรงนี้พอจะฉีดยา
โอ้ย
มา
จะฉีดยา
ฉีดยา
โอ้ยตายแล้วคอย ตายแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไปฉีดให้
ไม่
ไปฉีดให้ยายบีเร็วๆเมื่อคืนยายบีเป็นไรไปฉีดให้ยายบีเลย
พอจะฉีด
ไป
เป็นไรจ๊ะ
เต้น จ้า
เป็นไรจ๊ะ
โอ้
เป็นไรจ๊ะ
โอ้ยเป็นเป็นแผลมา คุณหมอ
วิ่งไก่หมอมาเหรอ
จ้าวิ่งไกลหมอมาหรอก็เลยเจ็บค่ะ โอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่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 ยตรงนี้เป็นแผลนี่ค่ะแผลหมอ หมอช่วยหน่อยหมอนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่อร่อย
เอาหน่อยเหรอ
อ่า
อ้าว หมอกับยุกไก่ค้นไข่โพดเด็ก
แอ นอาจิมา
โอ้โอ้ ไม่ใช่เอาอ๋ออะไรล่ะลูก อะไรคะ
แจน
ยายแตนก่อน
เอา แจน
จ้า
เอาหน่อย
อ้าวอ้าว อืม โอ้ยอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก
แจน
โอ้อันนี้วัดไข้ค่ะพี่น้อง โอ้ยบังบังโอ้ยวัดไข้ใช้หูข่อย
แจ น
<laughs> จ๋า
มาเอามาแชร์
โอ้ยหมอย้ำมาใกล้ๆกันแน่ หมอย้ำมาใกล้ๆกันจักหน้อยแน่คุณหมอ
ว้าวมาดูชุดสวยนี่
เอามาที่จบที่จบมานี่ของไปนะ
จ้าจ้า
เอาที่จบมา
อ๋อจิ้งจกมาเหรอคะ
ที่จบที่จบ
อ๋อจิ้งจกจิ้งจกนี้เหรอคะได้ค่ะโอ้ดูคุณหมอหมอพลอยก่อน
อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> หมอ มันไม่ถูกลูกมันไม่ถูกค่ะโอ้โหจำจี้มะเขือเปราะ
ข้าวใส่ได้หนึ่งข้าวสัตว์กับสิบได้ใส่ ไม่ง่ายหรอก
ร้อยสิบไซส์ตอนเนี้ย อันนั้นไซส์ไซส์อะไรคะ
ผมเป็นว่าเป็นสองเอล
แจน
มันมันเขียนอยู่ข้างๆนะคะ
แจน
จ๋า
ทำไมไม่เสีย
ทำไมอะลูก
เอาไปเลย
เอาไปไหนล่ะลูก
แจน
จ๋า
ไม่ตั้งเลย
อ๋อไม่จังเลยเหรอล
แจูนแจนทำหน่อย
ก อ๋อทำให้ยายทำเหรอยายจะกินไก่ยายไม่ได้กินเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
แจนทำหน่อยแจนทำหน่อย
อ๋อทำทำเอาเอา
ทำหน่อย
เอาสักครู่สักครู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหมอ
ทำหน่อยทำทำหน่อย
จ้ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก
อืม
หมอกับพ่อยุกไกลๆกันเนี่ยนี่
ก็จะกู อาจารย์เจ็บมาก อ้าวไม่เจ็บหรอก
อ๋อ ไม่เจ็บหรอ
เจ็บมาเจ็บหน่อย
อันเก็บอันอันนี้ของของนี้ของน้องนะอันนี้ของพี่นะพี่เอาไว้ตรงนี้นะอันนี้ไว้ติดอะไรเนี่ย เอ็ม เก้าห้า
ไม่
อันนี้ผ้าปิดจมูกไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยผ้าปิดจมูกคุณหมอเอาต้องเอาตรงนี้ใส่ด้วย เดี๋ยวนะ
แจนอาจิมาอยู่
ยาย
แจ
พูด
น
จ้า
มาจิมาจิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอางานจิตใจเลย
ไม่แพ้เลยเหรอลูก อืมยายจะกินไก่เนี่ยเห็นไหมนี่ไก่ เค เอฟ ซี เนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ขอบคุณเสื้อผ้าขอบคุณของเล่นหนูนะคะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ อาจารย์ทำหน่อยพี่เจน
ทำอะไรอะลูก
เจนทำหน่อยจ้า
ทำหน่อยจ้า ตั้ง
อาจารย์ทำหน่อย
เอาทำอะไรลูก
เอา กุ้งกุ้งกุ้งทำปอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายสู้
กุ้งทำพลอยไป
ไหน
กุ้งทำพลอยไป
กุ้งทำพลอย
กุ้งกุ้งกุ้ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เจ็บเลยเจ็บเจ็บแล้ว
เจ็บแล้วค่ะเจ็บแล้ว ยามาละ
เจ้าที่เฮ็ดเป็นบ่